อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ขวัญจะมาตอบคำถามนะคะ ของเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนะคะ จะเป็นคำถามอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะมาตอบให้2คำถามนะคะ ซึ่งมันเป็นคำถามที่ยาวมากนะคะ แล้วก็ขวัญก็จะอธิบายไปทีละนิดทีละนิดเพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดนะคะ ซึ่งนะคะขวัญก็ จะให้คำตอบ ให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่ขวัญอธิบายได้เนาะ เท่าที่ขวัญแนะนำได้เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยขวัญก็อาจจะไม่ได้แบบเจอกับเหตุการณ์นั้น แต่ว่าคือขวัญจะแนะนำให้เข้าใจง่ายๆเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ มาคำถามแรกกันเลยค่ะ ขวัญจะอ่านคำถามในคอมเมนต์ที่ขวัญแคปหน้าจอไว้นะคะนะคำถามแรกนะคะนะ จาก FC นะคะ ซึ่งถามเข้ามาว่านะคะ ผู้ชายนะคะบอกว่าครอบครัวเนี่ยยากจนนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะนะ แล้วน้องเขาก็ถามมาว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกแบบเนี้ย เขากลัวว่าเราเนี่ยจะไปหลอกเขาหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วครอบครัวเขารวยอะไรเงี้ย แต่เขาบอกเราว่าจนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แล้วเขากลัวว่าเราเนี่ยจะไปหลอกเขาหรือเปล่า เขาถึงบอกว่าเขาจนอะไรอย่างนี้นะคะนะขวัญก็จะมาตอบให้เนาะ มันมองได้2แบบ2อย่างนะคะ คืออย่างแรกนะคะเนี่ย แสดงว่าเขาเนี่ย จนจริงๆนะคะ จนคือแบบไม่ คือก็ไม่ถึงกับอดอยากนะคะ แต่ก็คือจนนะแต่ไม่ได้มีอะไรแบบเลิศเลออะไรเงี้ยนะคะ คือที่เขาบอกแบบนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นใจเขานะคะนะ แล้วก็แบบ เผื่อว่าคุยกันไปนานๆเราใจอ่อนอะไรเงี้ยแล้วเราเนี่ย สามารถที่จะช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบขอความช่วยเหลือจากเราแล้วเราใจอ่อนเรารักเขาไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะช่วยเขาอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คืออย่างแรกนะคะที่แบบที่ขวัญมองนะคะนะจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจอะไรจากเรานะคะนะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นใจเขานะคะนะแต่อันนี้คือขวัญมองนะในมุมมองของขวัญนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงนะคะ อันนี้คือที่ขวัญมองนะคะ แล้วก็ที่ขวัญเห็นมาเยอะนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเจอเหตุการณ์แบบว่าผู้ชายขอเงิน ผู้ชายขอให้ซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขวัญก็เลยมองไปในทางแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเขาเองนะคะนะ เขาไม่ใช่ว่าจะมาแบบหากินแบบนี้ไปซะหมดนะคะนะ จริงๆแล้วเราก็ต้องแบบมองให้มันหลายๆทางเนาะ เพราะว่าคนก็ไม่ได้ เป็นเหมือนกันหมดนะคะมีคนดีคนชั่วปะปนกันไปอะเนาะแล้วอย่างที่สองที่ขวัญมองนะคะก็คือนะคะเขากล้าที่จะบอกความจริงนะคะกับเราเพื่อนะคะให้เราเนี่ยรับในตัวตนของเขาให้ได้นะคะว่าเขาจนนะคะแล้วก็ ที่เขาบอกแบบนี้เพราะเขาเนี่ยรักเราจริงๆนะคะไม่ได้มาหวังอะไรนะคะนะถึงแม้ว่าจะบอกว่าจนให้เราเห็นใจอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ขออะไรกับเรานะคะไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยขออะไรกับเราเขาก็หาของเขาไปนะคะแต่ก็คือแบบอยากให้เราเนี่ยรับเขาได้ในตรงที่เขาเป็นนะคะว่าครอบครัวเขาไม่ได้ร่ำรวยนะคะถึงแม้ว่าจะแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เราอดอยากแต่ก็คือแบบมันก็จนน่ะนะแต่ว่าก็คืออันนี้คืออย่างที่สองที่ขวัญมองนะคือเขากล้าที่จะบอกเรานะคะนะเพื่อที่จะแบบไม่มาแบบ ปิดบังกันแล้วก็แบบมารู้ความจริงทีหลังว่าแบบครอบครัวไม่มีอะไรเลยทำไมโกหกว่ารวยว่ามีโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะนะอันนี้คืออย่างที่สองที่ขวัญมองนะคะนะนั่นแหละก็คือคำถามแรกที่ขวัญ ตอบไปนะคะนะเพื่อนๆสงสัยอะไรก็แบบคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะขวัญก็สามารถอธิบายและก็แนะนำให้ได้แค่นี้นะคะอย่างนี้ที่ขวัญมองนะคะนะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมี มุมมองอย่างอื่นนะคะเกี่ยวกับผู้ชายปากีนะคะทำไมเขาถึงบอกเราแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและคำถามที่สองนะคะพี่เขาถามเข้ามานะคะว่า ซึ่งมันเป็นคำถามที่ยาวมากนะคะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็มีแค่แคปเดียวนะคะนิดเดียวแต่ว่าคือขวัญจะแบบ อธิบายให้เข้าใจนะคะก็คือพี่เขา คอมเมนต์เข้ามานะคะว่า มีผู้ชายชาวปากีเนี่ยมาชอบเพื่อนของเขานะคะแล้วก็ซื้อของให้นะคะของราคาแพงให้นะคะแล้วรู้จักกันไม่นานเนี่ยก็ขอแต่งงานนะคะแล้วก็อยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ปากีสถานด้วยนะคะ คือมันดูผิดปกติไหมนะคะแล้วก็ ทั้งที่ ยังไม่รู้จักญาติทั้งสองฝ่ายของกันและกันเลยนะคะนะ แล้วพี่เขาก็ถามเข้ามานะคะว่า เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาเนี่ยจะไม่หลอกใช้เราเพื่อทำธุรกิจผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าพี่เขาเกรงว่าเพื่อนจะโดนหลอกนะคะนะแล้วขวัญก็จะย่อให้สั้นๆนะคะตอบไปทีละนิดเนาะคือผู้ชายซื้อของให้ก็ ขวัญอันนี้คือขวัญคิดว่านะคะเขาก็คงจะแบบ อยากให้เรานะคะนะคือเข้าใจไหมว่าบางทีผู้ชายถ้ามันชอบเราอ่ะมันก็จะสรรหาสารพัดทุกอย่างมาให้เรานั่นแหละนะคะนะเพื่อที่จะแบบเอาใจเรานะคะจะแพงแค่ไหนก็ซื้อให้เรานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะนะนั่นแหละคือเหตุผลทำไมเขาซื้อของให้นะคะนะแล้วก็รู้จักกันไม่นานเนี่ยจะขอแต่งงานแล้วคือมันผิดปกติไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า เขารู้ศาสนานะคะคือมีศาสนา คือถ้าสมมติว่าพี่น้องต่างศาสนิกรู้จักศาสนาอิสลามนะคะคือส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีระบบแฟนนะคะจะไม่คบกันอะไรอย่างนี้นะคะคือถ้าสมมติว่ารู้จักกันชอบกันจริงๆเนี่ยคือพ่อแม่ก็จะแบบให้แต่งงานกันเลยนะคะหรือไม่ก็พ่อแม่เนี่ยจะหาให้แล้วก็แต่งงานกันเลยนะคะมันก็ไม่เชิงว่าคุมถุงชนนะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่ตามมานะคะ ก็เลยต้องแบบแต่งงานกันเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบมานั่งแบบจีบกันอะไรอย่างนี้นะคะนะอิสลามจะเป็นแบบนี้นะคะนะนั่นแหละมันก็ทำไมถึงเป็นเหตุผลที่ว่า รู้จักกันไม่นานแล้วขอแต่งงานเลยนะคะน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็การที่จะให้ย้ายมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันก่อนนะคะว่า ผู้หญิงเต็มใจที่จะย้ายมาอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะนะถ้าสมมติว่าแต่งงานกันจริงๆรักกันจริงๆอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าสามีอยู่ที่ไหนนะคะเราก็ต้องย้ายตามสามีไปด้วยนะคะถ้าไม่ตามสามีไปเนี่ย ก็เข้าใจไหมคำว่าผู้ชายนะเนาะคือถ้ามันรักเดียวใจเดียวมันก็ดีไปนะคะถ้าสมมติว่ามันมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ความผิดอยู่ที่ใครอะถ้าสมมติว่าเราไม่ตามไปดูแลเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบตามไปดูแลเขาด้วยนะคะถ้าเขาเป็นสามีเราเขาอยากให้เราไปอยู่ด้วยเราก็ต้องไปนะคะนะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไมต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันกับสามีนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งที่ไม่รู้จักครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยนะคะทำไมถึงแบบ ต้องแบบให้ย้ายไปอยู่ด้วยทำไมต้องแบบขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือรวมกันลงมาเลยนะคะนะ จริงๆแล้วเนี่ย การที่ผู้ชายนะคะเขาไปเจอผู้หญิงอย่างเงี้ย เขาขอแต่งงานเลยแล้วก็พามา หาครอบครัวอย่างเงี้ยขวัญไม่ยกตัวอย่างใครหรอกค่ะยกตัวอย่างขวัญเองนี่แหละคือขวัญก็ไม่ได้รู้จักกับครอบครัวของสามีนะคะสามีก็ไม่ได้รู้จักกับครอบครัวขวัญเลยคือเรารู้จักกันแล้วก็แบบคุยกันตกลงกันก็คือแต่งงานกันเลยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะนะเราก็แค่บอกครอบครัวว่าเนี่ยจะแต่งงานนะอะไรเงี้ยสามีก็แค่บอกครอบครัวว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ยพอแต่งงานนิกะกันเสร็จฮาลาลแล้วถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะถูกต้องตามหลักศาสนาแล้วจึงนะคะไปเจอครอบครัวนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือในกรณีขวัญนะแล้วก็ในกรณีคนอื่นก็อาจจะเป็นเหมือนกันกับขวัญก็ได้นะคะเพราะว่า หนึ่งแหละเขาก็ไม่อยากแบบให้ยุ่งยากทั้งสองฝ่ายเนาะเพราะว่าเรื่องการแต่งงานมันก็เป็นข้อตกลงสำหรับคนสองคนนะคะนะแล้วก็ครอบครัวก็ถ้าครอบครัวเห็นด้วยก็ดีไปนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะ และนะคะทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะแล้วก็กลัวว่าจะถูกหลอกนะคะไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มองได้หลายอย่างนะคะนะถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะ ทำธุรกิจดีจริงๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่คุยน่ะคนที่แบบรู้จักกันกับผู้ชายอ่ะคือต้องแบบต้องรู้นะคะว่าเขาทำอะไรนะคะคือเอาง่ายๆว่าต้องถามเขานะคะคือคุยกันนะคะว่าเขาทำงานอะไรเขาอยู่ที่ไหนเขาเป็นยังไงเขาอะไรยังไงนะคะคือต้องรู้นะคะไม่ใช่ว่าจะมานั่งปิดบังกันอยู่ถ้าสมมติว่ามันรู้ทีหลังเนี่ยมันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้แล้วนะคะคือมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะก็คือ ผู้ชายเนี่ย คือเขากล้าที่จะบอกความจริงกับเราหรือเปล่านะคะถ้าเขากล้าที่จะบอกความจริงกับเราเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะนะการที่แบบผู้ชายจะหลอกผู้หญิงมา ทำสิ่งผิดกฎหมายนะคะมาทำธุรกิจผิดกฎหมายอะไรเงี้ยหรือมาหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยนะคะนะคือเอาง่ายๆนะคะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะ คือไม่มีเลยด้วยซ้ำแหละนะในเมืองของเมือง มุสลิมนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะนะถ้าจะมีก็คงจะมีน้อยแหละหรือว่าไม่มีเลยนะคะอันนี้ขวัญก็ไม่ได้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะที่แบบแต่งงานแล้วแบบเอามาทำธุรกิจนะคะหรือว่าต่างๆนานาที่มันผิดกฎหมายนะคะนะขวัญก็เคยเห็นแต่ว่าแบบ แต่งงานแบบมีลูก ผู้ชายเนี่ยมีลูกมีเมียอยู่แล้วแต่ว่าคือแบบไปทำงานต่างประเทศแล้วแบบคือลูกเมียเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ด้วยภรรยาไม่ได้ไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบ แค่แบบจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนอื่นเพื่อที่จะไม่ได้ทำบาปแค่นั้นเองนะคะแล้วก็แบบอยู่กินเหมือนสามีภรรยาพอย้ายกลับมาประเทศก็หย่ากันอะไรอย่างนี้นะคะขวัญจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ซะมากกว่านะคะนะอันที่บอกว่ากลัวว่าจะโดนหลอกมาทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยขวัญก็ไม่เคยเจอนะคะแต่ขวัญก็จะแนะนำให้ง่ายๆนะคะคือ ดูกันไปนานๆนะคะศึกษากันไปนานๆนะคะแต่อย่าเพิ่งแบบ ตัดสินใจปุ๊บปั๊บนะคะนะให้พี่เป็นไปบอกเพื่อนด้วยนะคะว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจปุ๊บปั๊บให้ดูกันไปนานๆก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเขาเอาของมาให้นะคะมาขอแต่งงานบอกว่ารักนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบแต่ใจอ่อนไปกับเขานะคะนะคือต้องดูให้มันดีๆนะคะคนน่ะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะพี่ไปบอกเพื่อนพี่เลยนะคะนะเพราะว่าขวัญก็ เคยเจอเหมือนกันนะคือแบบมาอย่างดีอ่ะแล้วแบบสุดท้ายก็เป็นแก๊งต้มตุ๋นอะไรอย่างงี้นะคะนะคือเสนอให้ทุกอย่างพอสุดท้ายแล้วก็แบบ สูญเปล่านะคะคือแบบมาเหมือนแบบอย่างดีอะแต่สุดท้ายก็แบบล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแบบนั้นก็มีนะคะนะคือเพื่อนพี่ก็ไปบอกเพื่อนพี่เลยอธิบายให้เพื่อนพี่เข้าใจนะคะว่า ให้ดูไปนานๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะนะเพราะนะคะถ้าตัดสินใจไปแล้วเนี่ยถ้ามันพลาดเนี่ยมันจะพลาดเลยนะคะคือแล้วเราเนี่ยจะไม่กล้าอีกเลยนะคะจะไม่กล้าคุยกับคนต่างชาติเลยแม้กระทั่งคนที่ไหนก็ตามที่เป็นต่างชาตินะคะนะเพราะว่าผู้ชายนะเนาะมันก็แบบคือเอาง่ายๆนะคะว่าผู้หญิงบางทีมันก็ไม่ทันผู้ชายนะถ้าแบบเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรเรื่องที่แบบ ทำธุรกิจเรื่องแบบอะไรที่มันแบบ คิดแบบเยอะๆอ่ะเข้าใจไหมนะเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นแต่คือแบบมันก็เลยทำให้การเขาเรียกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนเดินคนละทางเพื่อนๆเข้าใจไหมคือแบบสมมุติว่าผู้หญิงคิดแค่1แค่2นะคะผู้ชายเนี่ยมันไป3 4 5 6 7 8 9 10แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเหมือนที่พี่ถามเข้ามานั่นแหละเพื่อนพี่ยังแบบชิลๆเลยใช่ไหมใช่ไหมคือไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นเดือดร้อนแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมคือแบบพี่ยังรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้นะคะมันก็จะแบบเกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายคนนะคะนะซึ่งแบบผู้ชายเอาของมาให้มาขอแต่งงานมาบอกว่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะชวนแต่งงานแล้วชวนไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีเยอะนะคะนะมันก็มีหลายกรณีซึ่งขวัญก็ไม่สามารถที่จะแบบยกมาได้หลายๆอย่างให้มาให้ฟังได้นะคะไม่สามารถที่จะพูดให้ฟังได้ เยอะทุกอย่างขนาดนั้นนะคะขวัญก็จะแนะนำที่ขวัญรู้ให้เข้าใจง่ายๆแค่นี้นะคะแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคือ ที่ผู้ชายนะคะ เวลาที่เขาไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะแล้วเขาแบบ ขอผู้หญิงแต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสนะคะจริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างนะบางทีก็แค่แบบอยากให้มีคนดูแลนะคะหรือในกรณีนึงก็คือ เพื่อต้องการที่จะทำธุรกิจที่ประเทศนั้นๆนะคะเหมือนกับแบบ จะเปิดร้านอาหารจะเปิดร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็คือถ้าสมมุติว่ามี ภรรยาในประเทศนั้นเนี่ยมันก็จะทำง่ายนะคะนะบางทีก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีอันนี้คือขวัญเห็นนะคะจริงๆหลายคนเลยแหละนะคือจริงๆแล้วก็มีลูกมีเมียอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่แล้วแล้วก็พอไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะก็แบบ ไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงที่ประเทศนั้นแล้วก็ทำธุรกิจอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้คือขวัญมาเพิ่มเติมให้นะคะนะ ขวัญก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะเพราะว่าบางทีขวัญก็ไม่ได้รู้ข้อมูลลึกอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ขวัญก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะขวัญก็แนะนำได้เท่าที่ขวัญรู้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ ฟังแล้วก็ให้เข้าใจนะคะนะคือถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะ add Facebook ขวัญมาได้นะคะแล้วก็มาถามส่วนตัวได้นะคะนะ ขวัญก็จะแปะ Facebook หลักนะคะแล้วก็ Facebook รองไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจของขวัญด้วยนะคะชื่อเพจ Life in Pakistan ชื่อเดียวกันกับYouTube เลยนะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ ฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ